เส้นทางอริยมรรคมีองค์8ถึงตรงนี้เราก็จะเดินทางของเราเอง ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้ วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอน หนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยมรรคมีองค์8ออกมาเป็นรูปศีล สมาธิ ปัญญาจาก8ย่อลงมา3ส่วนฆราวาส ทาน ศีลภาวนา ญาติโยมเริ่มต้นด้วยทาน ท่ามกลางคือศีล แล้วก็มาถึงห้วงน้ำใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนา ส่วนพระเริ่มต้นด้วยศีล ก็มาสู่สมาธิปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนา สรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบคบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา เพราะนั้นคำว่าภาวนาอันเดียวนี่มันรวบทั้งสมถะและวิปัสสนา คือรวบทั้งสมาธิและปัญญา โยมเริ่มต้นโดยการให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือ หัดวางของหนัก มันแบกหลายก็เลยหัดว่างบ่ได้ก็จกถิ่มจกเทละเล็กเทละน้อยเพราะให้มันเบา จกถิ่มเทละน้อยพ่อให้เติมเบาก็ค่อยดี แต่วันมาจำศีลนี่ทานมาก ทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บ้าน ทานผัวทานเมียทานรายได้รายเสีย แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เริ่มต้นโดยศีลเพราะเพิ่นทานหลาย ทานได้สมเนี่ย มีเมียก็ทานเมียมีลูกทานลูกทานหมด มาสมัคร เป็นคนทุกข์ นุ่งผ้าสามผืน ยังมาสอบไปหาขอทานกิน อาตมาทานเมียทานลูก ทานตัวบ่เอาทานล่วงหน้าเลย ตั้งแต่บ่ทันได้ได้คนคันสิได้ก็สิได้น้ำเพิ่นเยอะสิลายทายเป้ปานนี้ก็ได้สิมีผู้เอาน้ำอยู่ได้เดี๋ยวนี้หักค้านยังว่า ใครอยากได้เอาไปโหลดสายหนึ่งสายเน่นคอยค้าน ศาสนาคอยว่ากันไหมนี่เราเริ่มทานไปแล้วจึงไม่ต้องพูดถึงทานพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย พูดถึงศีลทันทีเลย ทานความสะดวกทานความสบายทานสิ่งที่เคยตามใจ ทานนั้นแปลว่าให้ออกไป เพราะนั้นพระสงฆ์เจ้าเราจะต้องมองว่าท่านให้มามาก ให้มามาก เคยอยู่เคยกินหลายๆเคยสะดวกสบายบางคนเป็นลูกเศรษฐีลูกผู้ดี ทาน คือหมู่มาฮอดนี่ เพราะฉะนั้นพระก็เลยเริ่มต้นโดยศีลเลยจัดการกับศีล เพื่อให้ศีลนี้เป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ เมื่อศีลดีงามแล้ว ศีลปริภาวิตาศีลได้อบรมภวีตาพหุลีกตา สมาธิมหพลาโหติมหานิสังสา ศีลอบรมมามากอบรมดีๆสมาธิก็มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่สมาธิอบรมดีๆปัญญาก็มีผลขึ้นมา วันนี้เราก็เลยเดินทางมาคนละฝั่ง